ครับผมก็สวัสดีครับสวัสดีครับผม วันนี้เราก็มาพบกับการแก้ปัญหาเรื่องเวลาเราทำงานผ่าน Power Point เพื่อไป Presentation งานต่างๆนะครับ เราจะแก้ปัญหาเรื่องฟอนต์ที่มันเกิดการผิดพลาดนะครับ กรณีที่เราเซฟไฟล์แล้วเราไปเปิดในเครื่องคอมเครื่องอื่นนะครับ ดังนั้นวันนี้เราจะมาดูวิธีการฝังฟอนต์กันใน Power Point นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็เปิดหน้า Power Point ขึ้นมานะครับผมเปิดไฟล์ Power Point เรียบร้อยเสร็จปุ๊บ อันนี้เป็นตัวอย่างของ Power Point ของลูกนักเรียนนะครับ ที่เขาจะนำเสนอเกี่ยวกับโครงงานต่างๆนะครับ แล้วเราก็ กดไปที่ไฟล์นะฮะ ไปที่ไฟล์ แล้วเราก็เลือกเซฟนะครับ เซฟก็เลือกในพื้นที่ที่เราต้องการเซฟ อาจจะเป็นไดรฟ์ต่างๆ ก็แล้วแต่ แต่ของผมนี่จะเป็นโฟลเดอร์ที่มันอยู่ในเครื่องอยู่แล้วเป็นโครงงานนะครับ พอเราเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เรามาที่ Tool นะครับ แล้วเรากดไปที่ Save Option นะครับ Save Option ตรงนี้นะครับ เราก็มาไล่ดูนะฮะ ตรง ตัวที่ 3 นะครับ เป็น Save นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวเดิมเนี่ยนะฮะ ของเครื่องหมายตรงนี้มันจะหายไปนะครับ มันไม่มีนะครับ แบบนี้คือยังไม่ได้ฝังนะครับ แต่ถ้าเราจะฝังเราจะฝังแบบนี้ กดคลิกเข้าไปปั๊บ มันก็จะถามว่าฝังโดยลดขนาดไหม หรือจะฝังแบบ หมดนะครับ เราก็จะเลือกมันต่างกันยังไง มันต่างที่ว่าตัวนี้มันจะมีไฟล์ ขนาดไม่ใหญ่มาก แต่ตัวนี้มันจะไฟล์ขนาดใหญ่นิดนึง แต่ไม่ถึงกับใหญ่มากหรอกครับนะครับ ก็คือถ้าเป็นผมผมก็จะเลือกอันที่2นะครับ ก็คือฝังไปเลยทั้งหมดเนี่ยนะฮะ หรือจะเลือกอันที่ 1 ก็แล้วแต่นะครับ ลองทำดูนะครับผม แล้วเราจะรู้ว่าปัญหามันลดน้อยลงจริงๆนะครับอ่ะเราลองเลือกดูนะครับ เลือกปุ๊บนะครับ แล้วก็กดเซฟนะครับ ของผมนี่มันมีอยู่แล้ว ผมก็เซฟทับลงไป โอเคนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไฟล์ที่ได้ก็จะสามารถเปิดในเครื่องอื่นนะครับทำให้เครื่อง ความผิดพลาดด้านฟอนต์เนี่ยมันหายไปนะครับโอเคนะครับหวังว่าปัญหานี้คงจะ ไม่ขัดใจกับทุกๆคนแล้วทีนี้นะครับผมโอเคนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับ เราอาจจะเลือกวิธี 1 ก็ได้วิธี 2 ก็ได้นะครับ ลองทำดูนะครับผมโอเคเนาะสวัสดีครับ